กลุ่มอาชีพสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีดีเด่น กลุ่มเกษตรสตรีครบวงจร ปัจจุบัน สตรีเข้ามามีบทบาทต่างๆในสังคมไทยมากขึ้น สตรีคือกลุ่มกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารหรือผู้นำองค์กรต่างๆ ถือว่ามีการเปิดกว้างมากขึ้น สำหรับในต่างจังหวัดก็ได้มีการจัดตั้งกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีขึ้นเพื่อเป็นการส่งเสริมให้กลุ่มสตรีในชุมชนหมู่บ้านต่างๆได้มีการรวมกลุ่มกันทำกิจกรรมที่เป็นการสร้างงานสร้างอาชีพแก่สตรีก่อให้เกิดรายได้ของกลุ่ม ซึ่งเป็นการสร้างรายได้ให้กับคนในครอบครัวอีกทางหนึ่ง รวมถึงการสร้างความสงบสุขในชุมชนเพื่อให้คนในชุมชนต่างๆได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขและสามารถประกอบอาชีพร่วมกันเพื่อเป็นรายได้เสริมให้กับครอบครัวโดยการส่งเสริมและสนับสนุนจากกรมการพัฒนาชุมชนโดยมอบหมายให้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดและอำเภอเป็นตัวขับเคลื่อนนโยบายดังกล่าว ซึ่งได้มีการจัดตั้งเป็นกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีขึ้น โดยกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจะเป็นองค์กรหนึ่งที่สนับสนุนและสร้างอาชีพเพื่อเสริมสร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชน เพื่อเป็นการเพิ่มรายได้แก่สมาชิก และถือเป็นการสร้างความเข้มแข็งของสถาบันครอบครัวอีกทางหนึ่งด้วย ตลอดจนเป็นการสร้างความรักความสามัคคีในหมู่คณะของคนในชุมชน ปัจจุบันกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดภูเก็ตได้มีการส่งเสริมทางด้านการส่งเสริมอาชีพและเงินทุนแก่สมาชิกเพื่อให้สมาชิกได้มีรายได้และมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ซึ่งกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดภูเก็ต มีการขับเคลื่อนการทำงานโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดภูเก็ตและคณะกรรมการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดภูเก็ต ที่ได้ร่วมกันขับเคลื่อนให้สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดได้มีรายได้เสริมและความเข้มแข็งตลอดมา สำหรับกลุ่มสตรีเกษตรครบวงจรก็ถือเป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่มีการรวมตัวขอรับการสนับสนุนเงินทุนเพื่อใช้ในการพัฒนาและต่อยอดในการทำการเกษตรเนื่องจากกลุ่มประสบปัญหาในช่วงของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และช่วงหน้าร้อนขาดแคลนน้ำที่จะมารดผักรวมถึงการจำหน่ายสินค้าที่ต้องมีการปรับตัวโดยมีการขายเคลื่อนที่ไปยังสถานที่ต่างๆซึ่งถือได้ว่าเป็นการปรับเปลี่ยนวิถีใหม่ทั้งหมดของกลุ่มจึงมีแนวโน้มในการปรับปรุงพื้นที่การปลูกผักให้ครบวงจรและขยายสถานที่ขายสินค้าให้มีความหลากหลาย และเป็นการเพิ่มสภาพคล่องภายในกลุ่มโดยสถานที่ตั้งของกลุ่มตั้งอยู่บริเวณหมู่ที่เจ็ดตำบลฉลองอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต มีสมาชิกจำนวนสามคนโดยทางกลุ่มมีรายได้ประมาณ ห้าแสน บาทต่อปี นางสุพรรณเติมใจประธานกลุ่มกล่าวว่า ทางกลุ่มประสบปัญหาในช่วงของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ประกอบกับในช่วงหน้าแล้ง มีปัญหาเรื่องของน้ำรดผัก จึงมีแนวคิดที่จะมีการปรับปรุงและขยายพื้นที่ในการเพาะปลูกผักให้ครบวงจร ตลอดจนถึงการขยายสถานที่จำหน่ายสินค้า รวมไปถึงความหลากหลายของสินค้า เพื่อเป็นทางเลือกให้กับลูกค้ามากขึ้น ซึ่งจะทำให้กลุ่มมีรายได้เพิ่ม และเป็นการสร้างความมั่นคงของสถาบันครอบครัวอีกด้วย
อยากเชิญทุกคนทุกท่านที่ว่าถ้าเห็นคลิปนี้ออกไปหรือว่าในกลุ่มสตรีของเรากลุ่มผู้สูงอายุของเราเนี่ยเราอยู่ในกลุ่มนี้เยอะมาก แต่ถ้าใครอยากจะมีความรู้เรื่องว่าทำยังไงผักถึงงามอย่างนี้ทำยังไงถึงได้อย่างนี้ก็ให้มาหาสุพรรณได้ค่ะ
ทางกลุ่มจึงขอขอบคุณกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดภูเก็ต สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดภูเก็ต ที่สนับสนุนเงินทุน จนทำให้กลุ่มมีการจัดการปลูกผักแบบครบวงจร ซึ่งเป็นการสร้างรายได้ให้กับสมาชิกเพิ่มขึ้น และเป็นการสร้างความเข้มแข็งของสถาบันครอบครัวอีกด้วย